แม่สามาซื้อผ้าระยะทางประมาณ 150 กิโลนะคะ ไปกลับก็เกือบ 300 โลอะ ถ้าถามว่าเหนื่อยไหม มันก็เหนื่อยค่ะ คนเราเกิดมาไม่ว่าจะทำงานอะไร มันก็ต้องทำงานกันทั้งนั้นน่ะ ไม่มีอะไรที่ไม่เหนื่อยแล้วได้เงินมาง่ายๆ เหนื่อยก็ได้ตังค์ ไม่ใช่เหนื่อยฟรี ต่อให้ไม่ทำงานเหนื่อยแบบนี้ เราก็ต้องทำงานที่มันเหนื่อยแบบอื่นเพื่อแลกเงิน แค่เราเลือกว่าทำงานที่สุจริตก็พอ มันก็เหนื่อยทุกงานนั่นแหละ ทุกคนก็เป็นเหมือนกันหมด ไม่ใช่มีใครที่ไม่เหนื่อยเลย คนเราจะมีเงินมากมีเงินน้อยให้ดูที่เขาหา จริงไหมคะ นะ เขามีเงินมากอะ เขาหาหรือเปล่า เขาหาเงินยังไงเขาถึงมีเงินมาก ไม่ใช่มัวแต่นั่งมองแล้วก็ไปนั่งอิจฉาว่ามีเงินมากแล้วอยากได้ของเขา 1 วันมี 24 ชั่วโมงเท่ากันค่ะ ทุกคนมีเวลา 1 วัน 24 ชั่วโมงเท่ากัน มันขึ้นอยู่กับว่าใครจะเลือกที่จะใช้เวลายังไง หาเงินยังไง แม่สาเลือกที่จะหาเงินแบบนี้ค่ะ พอมีโอกาสเราขายของได้เราก็ขาย ถามว่าเหนื่อยไหม เหนื่อย มันก็เหนื่อยทุกงานนั่นแหละ มันไม่มีอะไรที่ได้มาง่ายๆหรอก พอเห็นเรามีก็อิจฉาเรา พูดพร่ำตลอดว่าเรามีเงินเป็นล้านๆ ก็ดูบ้างว่าเราลงทุนหรือเปล่า เราขาดทุนไหม เราขายของได้ไหม เราเหนื่อยไหม เราพักผ่อนวันละกี่ชั่วโมง วันหนึ่งได้กินข้าวบ้างไหม กว่าเขาจะได้เงินมา ทำให้ใครเสียหายไหม ไม่ใช่วันๆงานไม่ทำ เอาแต่นั่งจ้องคนอื่นว่าเขาได้เงิน เขาได้เงิน คุณไม่หา จ้างคุณก็ไม่ได้ ให้ตายคุณก็ไม่ได้ ถ้าคุณไม่หานะ ฝากขอโทษตากับยายผ่านไลฟ์นี้แล้วกันนะคะหนูโทรไม่ได้ รับสายก็ไม่ได้นะโทรก็ไม่ได้ รับสายก็ไม่ได้ ไปหาก็ไม่ได้ ก็คงได้แค่นี้แหละค่ะ
เราย้อนไปดูภาพที่นุชเคยสร้างเพื่อเรียกความสงสารให้แปลเปลี่ยนมาเป็นเงินกันแล้วใช่ไหมคะ แต่เรามาคิดภาพตามในโลกความเป็นจริงกันค่ะ นุชสร้างภาพหญิงแกร่งแม่เลี้ยงเดี่ยว1 ปีกว่า ต้องดิ้นรนขับรถไปรับผ้าไปกลับเกือบ 300 โลเพื่อเลี้ยงชีพ <laughs> อยากจะหัว ฮ่าฮ่าฮ่าถามคำเดียวค่ะ มึงขับไปทำไมอะคะ นอกจากจะสร้างภาพให้คนเวทนาแล้วรับเงินแบบง่ายๆ ขายของด้วยภาพที่สร้างความน่าสงสาร เอาจริงๆนะ ระบบขนส่งในประเทศเราดีมากนะคะ เราสามารถสั่งสินค้าทุกชนิดผ่านไลน์ผ่านแชท โอนเงินและรอรับสินค้าอยู่บ้านสวยๆ ผ่านระบบขนส่ง ไม่ว่าจะเป็นเคอรี่ ไปรษณีย์ไทย แฟลช ค่าบริการก็ถูกกว่าค่าน้ำมันเป็น 10 เท่า เพียง 1-2 วันก็ถึงแล้วจ้า อีแม่เลี้ยงเดี่ยว ขนาดแม่ค้ามืออาชีพสั่งของผ่านร้านค้าส่งเป็นแสนเป็นล้านหลายๆพัน ร้านขายของในบ้านเราก็เลือกที่จะใช้ระบบขนส่งโลจิสติก ที่ทั้งประหยัดต้นทุนและเวลา แต่ก็พอเข้าใจได้นะคะ สิ่งที่นุชขายไม่ใช่สินค้า แต่เป็นความน่าสงสารน่าเวทนา ดูไปก็คล้ายๆ ขอทานนะคะ ที่ต้องทำเนื้อตัวมอมแมมทำหน้าตาน่าสงสาร บางคนขาไม่หักก็เอาเทปพันๆให้คนเดินผ่านมาสงสารแล้วโยนเงินให้ เอางี้ เราแนะนำถ้าภาพขับรถไปรับของมันเรียกเงินน่าสงสารไม่พอ ลองแบกกระสอบผ้าเดินเท้าข้ามจังหวัดดูสิ ลองดูมะ <laughs> นุชจะได้เป็นหัวแถววงการขอทานแน่นอน <laughs> ฮ่าไอเรื่องราวน่ารันทดโดนรังแกจากครอบครัวก็เหมือนนุชดูละครดาวพระศุกร์มากไปหน่อย ถ้าพ่อแม่ทิ้งขว้างนุชเติบโตมาตัวเท่าควาย เนรคุณบุพการีได้ยังไงอะอย่าบอกนะเกิดมาเดินได้7 ก้าวมีตำแยรองตีน พอเป็นทารกครบเดือนหนึ่งลุกไปขุดมันแดกเองเหรอ หรือ 3 เดือนนุชไปรับจ้างกรีดยางเลี้ยงตัวเองเหรอ โคตรจะตลก ถ้าไม่ใช่พ่อแม่ป้อนข้าวป้อนน้ำตั้งแต่ทารกยันมีผัว ใครจะทำให้จะเธอจ๊ะสาว แถมพ่อแม่ยังส่งเสียเรียนในระบบจนจบม.6 โดยไม่ต้องไปอยู่วัดเหมือนไอ้ไหล หรือต้องพักเรียนไปทำงานก่อนแล้วค่อยมาเรียนต่อพร้อมน้องสาวเหมือนพี่คนโต เงินไปโรงเรียนเอาจากไหนหรอ ถ้าไม่ใช่พ่อแม่ อย่าบอกนะว่าอียานมันมีบุญคุณส่งเสียนุชล้างตูดล้างปิ๊ดป้อนข้าวตั้งแต่เกิด ลืมตาดูโลกจนเป็นสาวไปเอาผัวได้ก็เพราะอียาน เลยต้องเทิดทูนอียานแทนพ่อแม่แท้ๆ จังไรคนจริง ๆ ผู้หญิงบางคนอัปลักษณ์กายแต่จิตใจดี สามัญสำนึกดี ก็จะเป็นคนสวย มีเสน่ห์ น่าเข้าใกล้ ดึงดูดมิตรดีๆ ผู้ชายดีๆ ที่ไม่ใช่ผัวชาวบ้าน ให้เข้ามาหาโดยปริยาย แต่ผู้หญิงบางคนอัปลักษณ์ใจ ในใจมีแต่ความคิดชั่วร้าย เห็นแก่ตัวทำทุกอย่างเพื่อให้ได้สิ่งที่ต้องการไม่เว้นแม้แต่เนรคุณผู้ให้กำเนิด ความอัปลักษณ์ทางใจเลยส่งผลให้ความอัปลักษณ์สำแดงที่ร่างกาย รูปลักษณ์ ชีวิตไม่เคยมีความสุขอย่างแท้จริง หรือนี่อาจจะเป็นเวรกรรมอีกแบบหนึ่งสำหรับคนที่เนรคุณแบบ unlimit ก็ได้นะ เนหมดไม่สนใคร พ่อแม่เพื่อนฝูง กูเนหมด